ก็กราบสวัสดีนะคะกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่น่ารักคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกๆคนของช่องพี่ด้วยนะคะก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของจ้าจ๋าเจ็ดซูซี่เจ็ด Channel กับพี่จันเหมือนเดิมอย่างเช่นเคยนะคะวันนี้ พี่อยู่กันในเกม Roblox นะคะ Roblox เหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะคะแล้ว map ที่จะมาเล่นในวันนี้นะคะก็มีชื่อว่า Minecraft Obby นะคะเขาบอกว่าให้หลบหนีจาก Minecraft Obby นะคะก็เดี๋ยวมาดูปฏิกิริยาเกมกันนะคะว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาเริ่มเล่นแล้วก็มาเริ่มรับชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะนี่คือ Minecraft ในเกม Roblox นะคะทุกคน สำหรับที่น้องๆคนไหน เข้ามาดูช่องของพี่กันแล้วรับชมกันแล้วกดเข้าจอเข้าใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันให้ช่องของพี่ด้วยนะคะคอมเมนต์แต่เขาพูดกันในสิ่งที่ดีๆกันมาเยอะๆนะพี่สัญญานะว่าจะผลิตคลิปสนุกให้ดูทุกวันเลย มาเริ่มรับชมกันเลยเริ่มจาก ทำภารกิจให้สำเร็จและเขาบอกว่า ชอบเกมและ รายการโปรดอันไหนคุณคนนี้เขาทำไม ผู้บริจาคครั้งล่าสุดกำลังโหมด เมื่อกี้มีเพลงอยู่เลยอะแชทแล้วเพลงหายไปไหน เพลงมาแล้ว งั้นเราไปกันเลยมาประจนภัยด้วยกันนะเจ้าควายโอเคจ้าเราป้ายเขียนว่าอะไรอ่านก่อนเอ้าฉันกำลังจะอ่านฉันยังไม่ทันจะเริ่มเล่นเลยฉันตายก่อนละเป็นกำลังใจให้ช่องของพี่ด้วยนะคะแชทมาเริ่มให้ดูกันเลย พี่เหยียบด่านที่1ไปแล้วนะทุกคนก่อนหน้านี้ ชอบเกมและรายการโปรด ไปให้ถึงจุดสิ้นสุด สำหรับรางวัลโอเคงั้นเราไปกันเลย เข้าร่วมกลุ่มสำหรับรางวัลโอเคงั้นเราจะไปนี่คือบ้าน Minecraft นะคะ Minecraft ในเกม Roblox น้องๆคนไหนอยากให้พี่เล่นเกม Minecraft จริงๆบ้างไหมเอ่ยถ้าอยากให้เล่นนะคะคอมเมนต์มาบอกในใต้ร่างคลิปได้เลยนะคะเด็กๆโอเค เป็นกำลังใจให้ช่องของพี่ด้วยนะตอนนี้เราจะปีนบันไดนะคะทุกเกมใน Roblox แบบนี้ทุกอย่างเป็น Minecraft ทั้งหมดเลยนะคะพี่อยู่ด่านที่3แล้วโอเคอันนี้คือสมุดนะคะ บล็อกสมุดเอาไว้ทำเป็นห้องสมุดโอ้โหขนลุกมากแต่ด่านมันสวยนะคะทุกคน โหลดมาเล่นตามกันได้นะ เปิดด่านหน่อยโอเคอันนี้คือหญ้า มี ทรายประมาณนี้นะคะข้ามไปเลยเราประจนภัยไปด้วยกันจนกว่าจะถึงเส้นชัยโอเคไหมเจ้าควายโอเคแจนตามนั้นแหละถ้ารอดก็รอดด้วยกันตายก็ต้องตายด้วยกันไปข้างนั่นแหละโอเค เราจะข้ามตรงนี้ไปกันนะคะข้ามตรงไหนก็ได้ ป้ายมันเขียนว่าอย่างนั้น อันนี้ตรงหน้าของเราน่าจะเป็นก้อนหินใช่ไหมเจ้าควาย ใช่แล้วล่ะแจน ก็เกม Roblox นะคะ ไม่ได้เล่นมาตั้งหลายวันเนาะ ก็เล่นให้ดูกันตามเคยแล้ว เพราะว่าน้องๆชอบ Roblox กันใช่ไหม แล้วชอบพี่ถามคำหนึ่งก่อนนะ ก่อนจะไปเนี่ยพี่ถามคำหนึ่งก่อนว่า น้องๆชอบอยากให้พี่เล่นเกม Minecraft ไหม ถ้าน้องๆทุกคนอยากให้พี่เล่นเกม Minecraft คอมเมนต์มาบอกในใต้ล่างคลิปได้เลย อุ้ยอันนี้เจออิฐปูน อุ้ยอุ้ยอุ้ยตอนนี้เราอยู่ด่านที่เท่าไหร่แล้ว อ๋อ ด่านที่8แล้วนะคะ ดูเหมือนตรงหน้าตรงนี้เรากำลังจะเข้าอุโมงค์แล้วเราก็จะต้องข้ามระวังลาวานะคะ อย่าแตะต้อง Minecraft ใน Roblox เนี่ย โอ้โห อันนี้คือหิน ชึบ มันมีทางแตกด้วย ระวังตกลงไปข้างล่างนะเจ้าควาย ถ้าเราตกลงไปข้างล่างเมื่อไหร่แล้วเราก็จะไม่เหลือ ก็จริง ไปกันเถอะ รีบหนี จะได้เจอเส้นชัยไวๆ ตอนนี้เราอยู่ด่าน11นะคะ ชึบ ข้ามอิฐนี้ไปเลย ชึบสีขาวๆ ปึ๊บ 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 โอเค อุ้ย อันนี้เป็นอิฐปูนเข้าไปในอุโมงค์ทองคำแล้วนะ สวยงาม ชึบ อันนี้น่าจะเป็นบล็อกเพชรนะคะ เพชรเป็นบล็อกที่เอามาสร้างบ้านเป็นอิฐปูนได้ใช่ไหมเจ้าควาย ใช่แล้วล่ะแจน ชึบ ชึบ มาต่อไปสีเพชรสีเขียวข้ามไปเลย เฮ้บ ระวังตกลงไปข้างล่างนะเจ้าควาย มันช่างสูงเหลือเกิน ฉันละขนลุก ชึบ รับรองนะคะว่าน้องๆดูช่องพี่อะไรมันก็จะสนุกทุกคลิปไม่มีเบื่อ มันเดินทับได้หรือเปล่า นี่คือทางเดินนะคะ ฮึบ ดูเหมือนตรงหน้าของเราเนี่ย เราจะต้องปีนบันไดไปอีกแล้วใช่ไหมทุกคน โอเค ไปเลย ชุบ ชึบ ฮึบ เหยียบด่านที่เท่าไหร่แล้ว ด่านที่17แล้ว โอ้โห บันไดก้อนหินนะคะ มันมีเหมือนดาบเพชรอยู่ข้างในด้วยนะคะ ชึบ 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 โอเค อันนี้คือบล็อกอะไรเอ่ยทุกคน เป็นบล็อกไม้กับต้นไม้นะคะ เราจะต้องข้ามเกาะตรงนี้ไป อุ๊ย บล็อกต้นไม้เป็นขนแกะ เอ้ย บล็อกต้นไม้เป็นวัวด้วยเหรอ ชึบ อันนี้ลูกกระโดดตรงนี้ที่จำได้แม่นเลยค่ะแชทว่ามันเป็นของมาริโอนะคะ ข้ามไปเลย เราจะต้องไปเส้นชัยของเรากันให้ได้ อันนี้ขนแกะนะคะ เอามาทำเป็นสี เพราะว่าเคยเล่น Minecraft มาแล้วตั้งแต่เด็กๆ แต่ว่ายังไม่ได้เล่นแบบ stream ให้น้องๆดู แต่ถ้าว่างๆจะ stream ให้ดูนะคะแชท พี่ยังไม่ว่างเนาะ ดูเหมือนตรงหน้าของเราเนี่ยเจ้าควาย น่าจะเป็นกระจกใช่ไหมให้เดาว่า ประตูบานไหนมันจะไปได้ ใช่แล้วล่ะแจน ทายให้ดีๆนะ โอเค โอเค หน้าต่างอันนี้นะคะ น้ำแข็งไม่ใช่แต่เป็นหน้าต่างนะคะ ไม่ใช่เลย โหทั้งหมดไม่ใช่นี่เลยคือเป็นหน้าต่างอย่างเดียวทุกคนไม่ใช่น้ำแข็ง โอเคไปตรงหน้าแล้วโอ้โหมันลื่นนะตรงหน้าเราดูเหมือนจะเป็นน้ำแข็งนะคะทุกคน ค่อยๆไต่ไปเอาเร็ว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 ฮึบ อันนี้คือโอ้โห ชัดเลยเจ้าควายตรงหน้าของเราอันนี้ก็คือเรือใช่ไหม ใช่แล้วล่ะแจนเป็นเรือจากเกม Minecraft นั่นเองแต่อยู่ใน Roblox นะคะ ชึบ เฮ้ยเสียงอะไรยิงปังปังปังอ่ะชัดได้ยินปะ โอเคแล้วเราก็จะข้ามบล็อกตรงนี้ไปกันเลยนะคะทุกคนอันนี้บล็อกเอาไว้ร้องเพลงนะคะ ในเกม Minecraft ก็จะสร้างมาอย่างนี้โอเคดูเหมือนตรงหน้าเราจะต้องเดินตรงนี้ไม่สามารถเดินตรงเส้นตรงที่มีลาวาได้ไหมเจ้าควายได้ใช่ไหมเจ้าควายถูกต้องและแจนโอเค โอ้โหแกเห็นอย่างที่ฉันเห็นไหมเจ้าควายฉันเห็นอย่างที่แกเห็นเต็มๆเลยล่ะแจนทางหน้าของเรานี่คือ น่าจะเป็นหีบเก็บของนะคะไม่ใช่หีบสมบัตินะคะทุกคนเป็นหีบเก็บของ โอเคส่วนไอ้เจ้าตัวนี้ ก็ที่เก็บของเหมือนกันแล้วก็มีอันนี้เตาเอาไว้ทำอาหารนะคะทุกคนในเกม Minecraft ชึบ ชึบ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  ถึงด่านที่เท่าไหร่แล้ววะเจ้าควายโอ้28โอเคเหยียบก้อนหินนะห้ามเหยียบลาวานะชึบเอาทีละ step เลยค่ะ ทางในด่านนี้เขาน่าจะมีประมาณ50ด่านนะคะทุกคน ชึบ อุ๊ยอันนี้เป็นเตียงนอนจากในเกม Minecraft ใช่ไหมเจ้าควายใช่แล้วล่ะแจนข้ามไปเลยเหยียบเกาะเอาไว้มันน่านอนน่าเอากลับไปนอนที่บ้านจังอย่าลืมสิว่าอันนี้มันไม่ใช่ของของเรา มันเป็นของในเกมนะเจ้าควาย จริงด้วยแจนฉันขอโทษฉันลืมไปเลย โอเคตอนนี้เราจะเกาะบันไดขึ้นไปกันนะคะว่าเราจะถึงเส้นชัยเมื่อไหร่ไปกันเลย ชึบ ฮึบ ชึบต่อไป ฮึบ ฮึบขออนุญาตโอ้ยจะจามเฮ้ยโอ้ยจะจาม อุ้ยตรงหน้าของเราอันนี้คือประตูพิเศษนะคะประตูพิเศษที่สามารถวาร์ปไปได้นายลองตกลงไปได้ไหมเจ้าควายอย่านะเจนอย่านะอย่านะบอกแล้วว่ามัน ไม่ใช่แบบนั้นเลยมันไม่ใช่ของจริงมันเป็นของปลอมนี่ เออก็จริง เราต้องเหยียบข้างๆนะคะทุกคนเป็นของเกม Minecraft อะ แต่อันนี้เป็น Roblox นะทุกคนชึบ เราจะผ่านอุโมงค์วิเศษนี้ไปนะมีลาวาข้างบนด้วยแต่เราจะไม่สามารถแตะต้องลาวาได้เพราะลาวามันร้อนเดี๋ยวเราจะโดนเผาตายถูกไหมเจ้าควายนั่นไงพูดไม่ทันขาดคำแตกเป็นชิ้นๆเลย ชึบเอาใหม่ฮึบ ชึบชึบ ต่อไปข้ามหินตรงนี้เลยนะคะทุกคนอุ๊ยอะไรอะนี่แกเห็นอย่างที่ฉันเห็นใช่ไหมเจ้าควายฉันเห็นอย่างที่แกเห็นเต็มๆเลยละแจน นี่ใช่น่าจะใช่แมงกะพรุนไฟหรือเปล่านะเจ้าควายใช่แล้วล่ะแจนชึบ แมงกะพรุนไฟจากตัวเกม Minecraft นะคะแชทแต่ว่าเราอยู่ใน Roblox ฮึบ ระวังนะข้ามหินแต่ระวังอย่าเหยียบลาวาชึบ ชึบ ชึบโอเค อุ้ยประตูนี้เขาให้เลือกความหมายนะคะว่าเราจะไปประตูบานไหนระหว่างแดงกับฟ้านะคะอ่านตัวหนังสือด้วยนะคะ1คุณสามารถ ยอมเกราะหนังได้หรือไม่ ผิดพลาดหรือทูดี ทูดีกว่า2คุณอะไรคุณสามารถสร้างอาวุธด้วย ยมรถกดได้หรือไม่ ทูไม่ใช่โอ้โหอันนี้ผิดพลาดนะคะอุตส่าห์อ่านมาอย่างดิบอย่างดีไม่เป็นไรทุกคน โอเคเราไปตรงนี้นะคะคำว่าผิดพลาด3คุณสามารถสร้างเกราะ ม้าเพชรได้หรือไม่ น่าจะไม่ได้นะทุกคนผิดพลาดนะคะ คุณต้องใช้อาหาร ม้าเป็นแอปเปิล เพื่อเชื่องมันหรือไม่ ไม่นะคะผิดพลาดโอเคผิดไปข้อเดียวนะคะเกือบไปแล้ว โอ้โหนี่มันบล็อกอะไรกันนะทุกคนเราจะเดินไปตามนี้เลยนะคะสีแดงสีฟ้า ในตัวเกม Minecraft มันก็เป็นอย่างเงี้ยแต่เราอยู่ใน Roblox เหมือนเดิมนะคะทางเดินตรงนี้เราจะเหยียบพื้นตรงนี้ไม่สามารถเหยียบพื้นตรงที่เป็นลาวาได้นะเดี๋ยวเราจะตุยจริงไหมเจ้าควายจริงแจน โอ้โหชัดเลยตรงหน้าของเราแกเห็นอย่างที่ฉันเห็นไหมเจ้าควายฉันเห็นอย่างที่แกเห็นเต็มๆเลยแหละแจนตรงหน้าของเราเนี่ยมันคือระเบิดนะคะทุกคนอุ้ยเราจะต้องรีบข้ามเดี๋ยวมันจะระเบิดอุ้ยมันอุ้ยเหมือนตอนอยู่ในเกม Minecraft แล้วมันจะระเบิดทุกคนชึบโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห มันช่างน่าทึ่งจังเลยเจ้าควายพอฉันเหยียบทีเดียวมันระเบิดเลยแกเห็นแล้วใช่ไหมฉันเห็นเต็มสองตาเลยล่ะแจนโอเคงั้นเราจะข้ามอิฐตรงนี้ไปกันนะคะชึบโอ้โหระเบิดน่ากลัวจริงทุกคนเห็นปะถ้าใครยังจำไม่ได้นะดูย้อนหลังก็ได้เลยนะเนี่ย โอเคแล้วเราก็จะข้ามวาร์ปประตูมิติตรงนี้ไปนะคะชึบ ชึบ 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 โอเค เพลงมาแล้วนะคะโอเคแล้วก็ข้ามอิฐทรายตรงนี้ไปเลยอันนี้คืออิฐทรายจากในเกม Minecraft นะคะทุกคนอันนี้คือ Roblox นะคะน้องๆอย่าเข้าใจผิดนะเป็น Roblox map Minecraft อันนี้อิฐทรายเหมือนกันนะคะทุกคนชึบ ชึบชึบโอเคด่านต่อไปข้ามก้อนหินห้ามเหยียบลาวานะคะทุกคนเดี๋ยวโดนเผาตุยชึบ ชึบ เรามาถึงไหนแล้วว่าเจ้าควายน่าจะใกล้เข้าเส้นชัยแล้วล่ะยูฮู แล้วไอ้ลูกอันนี้มันลูกอะไรอ่ะจากในเกม Minecraft ลูกกลมๆมันอิฐมั้งทุก คนไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเค ต่อไปเราจะข้ามอิฐตรงนี้ไปกันเลยนะคะทุกคน ชึบ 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 อ่ะ เหยียบธนู โอเค อุ้ยหน้าต่างบล็อกหน้าต่างอันนี้มันมีบล็อกสีชมพูข้างในด้วย ทุกคนมันคืออะไรอะไม่รู้เหมือนกันนะ อุ้ย แกเห็นละเห็นอย่างที่ฉันเห็นไหมเจ้าควาย ฉันเห็นอย่างที่แกเห็นเต็มๆเลยละแจน ตรงหน้าเรานี่น่าจะฮิปโปโปหรือมังกรอะไรสักอย่างใช่ไหมเนี่ย ใช่แล้วสิ แต่ว่าฉันก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร ชึบ โอเค บล็อกสีดำบล็อกสุดท้ายแล้วนะคะ เราก็จะขึ้นไปถึงเส้นชัยกันแล้วนะคะทุกคนยูฮู จู จู จูเย้ เรากำลังจะไปสู่เส้นชัยกันแล้วนะคะทุกคน ปีนขึ้นบันได ชึบมาแล้วเย้ คุณทำสำเร็จถึงเส้นชัยแล้วยูฮู เอาบล็อกมาเล่นได้เลยทุกคน โอ้ยเล่นไม่ได้นะคะงั้นเดี๋ยวบอกลาตรงนี้เลยละกัน ยืนตรงนี้เลย ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้มันมีแค่ 50 ด่านนะคะทุกคนก็จบกันได้เท่านี้นะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับเกม Minecraft Obby นะคะ เราก็สามารถหลบหนีจาก Minecraft Obby ที่จอมโหดแสนชั่วร้ายนั้นได้แล้วนะคะ ทุกคนสนุกมากเป็นยังไงกันบ้างคะแชร์คิดว่าสนุกกันไหมเอ่ย ถ้าใครคิดว่าสนุกนะคะ ก็ อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกุ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของจ้าจ๋า7047 Channel ให้กับพี่แจนเหมือนเดิมอย่างเช่นเคยด้วยนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเค ก็เอาเป็นว่าถ้าใครชอบให้พี่ทำคลิปสนุกๆอีกไม่ว่าจะเป็นเกม Roblox เกม Among Us เกม Super Sus เกม Cooking Mama Cookie Run หรือ Minecraft ก็ตาม หรือกระทั่งเป็น Angry Bird ก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นคลิปไปเที่ยวหรือคลิปเกมอื่นๆไหนๆก็ตามที่พี่ไม่เคยเล่นนะคะ แล้วน้องๆทุกคนในแชทนี้นะคะ อยากจะให้พี่เล่นนะคะ สามารถคอมเมนต์มาบอกพี่ในใต้ร่างคลิปใน YouTube ช่องของพี่ได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน กุ้งกิ้งกดเข้าจอเข้าใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของจ้าจ๋า7047 Channel ให้กับพี่แจมเนอร์มีเช่นเคยด้วยนะคะ แล้วก็เอาเป็นว่าถ้าน้องๆคนไหนทุกคนอยากจะให้พี่เล่นเกม Minecraft จริงๆ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกพี่ในใต้ร่างคลิปได้เลยนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้พี่คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าในคลิปหน้านะคะ รักฉันรักน้องๆรักเด็กๆ FC ทุกคนนะ คลิปนี้พี่ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายท่าที่1ท่าที่2ท่าที่3ท่าที่4ท่าที่5บ๊ายบาย